พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ
มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสห ปัญจ
อาจารย์เอกหนึ่ง
ศีลานิยาจามา
หนึ่งหนึ่งกับหาบ่ หนึ่ง
ทุติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
หนึ่งหาโตห้าห้าโตสิ
ตาติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะ
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม
โมตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสส
บุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิบุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
อามะปันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสภะเย
สาธุ อ่ะยกต้นเงินเด้อป่ะ มาถวาย
ครับช่วงนี้กำลังถวาย ต้นเงินพระอาจารย์ โอ้ตรงยกตรงเงินขึ้นมาครับ ครับ ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณครับ ได้เงินล้านก็พอเด้อล้านแปดอย่าไปนิ่งอยู่ได้ จะบอกดูเลยนะ
พร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
สั่งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังพันเต
จัตุปัจจยานิ
จัตุปัจจยานิ
สัพปริวรานิ
สัพปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จัตุปัจจยานิ
จัตุปัจจยานิ
สัพปริวรานิ
สัพปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ที่เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จัตุปัจจัย
จัตุปัจจัย
กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
และพิจารณา
และพิจารณา
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าที่ภูมิสถาน
เจ้าที่ภูมิสถาน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และขอให้เป็นอุปนิสัย
และขอให้เป็นอุปนิสัย
ในการถวายทาน
ในการถวายทาน
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สา
สาธุ
ธุ
ที่มาครับบ่ว่าจะเป็นมุกดาหารครับหรือว่าจังหวัดทางหนองคายหลายจังหวัดนะครับเนาะแอดยิมก็จำบ่ได้ครับสำหรับ เอฟ ซี ครับจะมาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ปะตาครับก็ให้โทรมาทางช่องก่อนนะครับเด้อหรือว่าโทรหาแม่ครูเฮาก่อนก็ได้ทางช่องจะได้จัดมือให้ว่ามือใดแม่ครูเฮาอยู่หอครับเพราะว่าคือจังมือนี้ครับแม่ครูเพิ่นก็ปิดหอครับเพราะว่าทำต้นประปามาครับ ก่อนจะมาเพื่อว่าเสียเวลาหรือว่า เอฟ ซี อยากพูดคุยกับปู่ก็ต้องโทรมาหาทางช่องก่อนครับเพราะว่าสิบ่ได้เสียเที่ยวครับผมครับมารอลุ้นยอดไปพร้อมๆครับแอดยิมครับ ครับอนุโมทนาเด้อครับ
หนึ่งแสน ห้าหมื่นเออ หนึ่งแสนห้าหมื่น
อนุโมทนา
หาร หกพัน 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 หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ
รายงานเป็นตัวมาสิ ตัวใด รายงานเป็นตัวมา
หนึ่งแสนห้าหมื่น หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
โอ้
นั่นก็ไปเขียนให้
อีกแล้วบ่
เอามาเขียนเอามาเขียน
ตัวผู้บอกยืมมือนั่นตัวนี้ ตัวเงินล้านสิแตกตัวนี้ นี่ดิ นะ นะครับ เก้าสิบเก้าศูนย์กูรูนี่แหละ
เจ็ดเก้าศูนย์โอ้ตรงกับเลขรถเลย เจ็ดเก้าศูนย์ สาธุสาธุนะครับ ใช่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
ครับอ่ะสาธุสาธุนำกันนะครับเนาะมื้อนี้ครับแม่ครูหอมหวนเฮาครับกับพาลูกศิษย์ครับ <coughs> มานำต้นประปามาวัดสา สานุศาสตร์สาบุญเอ้ยยังก็
ศาสนุ
ศาสนุบุญวัดวัดลารามนะครับเนาะ
บอกว่าอะไรถึง
โอ้เป็นไง
ศาสนุบนพระราราม
เออศาสนุบุญวัดลาราม ครับผม ยอดผ้าป่าครับก็ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเด้อ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ ครับสาธุสาธุไปน้ำกันครับขออนุโมทนาบุญนะครับเด้อ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านที่บ่ได้มาร่วมงานแห่ผ้าป่าถวายต้นผ้าป่ากับแม่ครูเฮาครับก็สาธุสาธุไปน้ำกันครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานครับเพราะว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าที่ทำการทำงานครับเฮาก็ได้บุญคือเก่าหรือว่าผู้ชีพขาวผู้ตาเฮารับรู้นะครับเนาะสาธุสาธุไปน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อยอดก็ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ครับเอาเป็นยอดที่สวยงามตัวเก่าอีกแล้วครับบ่เป็นหยังครับเลขปูตาก็เป็นสิละครับมีแต่ตัวเก่านี่ละเจ็ดเก้าศูนย์ครับผม
ไม่บ่ไปใส่เดียว เลยควรอยู่หมองเก่าไปเกิด
ไม่บอกดูอะไรบ้าง
ครับสาธุสาธุ
ทายไว้เด้อพ่อเด้อทายไว้ในกระเป๋า
ครับ
ว่าอยากฟังซ้ำตัวเอง
เชื่อเลยครับ
ทีแรกว่าว่ามักแล้วมัน
นิมนต์ครับอาจารย์นิมนต์ครับ
ติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัสสิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโช ติโรโสยถา
สา
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ดีขายุโกภวะ ภิวาทนาสิ ลิสนิจั งวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง บาลัง อายุโด ภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด คาสาดาจะเมธาเว สุขังสติคัจฉติ อายุงดัตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด เด คายุยาสวะโหติ ยะถายะทุปปัสสติ อิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายาคุณตรา อาจาริโยปการาชา มาตาปิตาจยาตกา ปิ ยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา นราปิจา พระมหามาราชอินทาจาตุโรกาปราชเทวตา ยาโมมิตามนุสาจา มาชาตาเวริกาปิจา สาเพสตาทุขีโหนตุปุญญาณิปกตัง สุขังจติวิทังเทนตุ ขีปังปะเตทโวมตังเอ มินาปุญญกรรมเมนะ เอมินาอุเทเสนะจา เข ปะหังสุรเพเกวาตันหุปาทานาเสทนังเย สันตาเน หินาธรรมายาวานิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภเวภเว โอ สุขิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินา มาลาละหันตุโนกาสา กาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปาวารโนโท ธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจ กพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมา มาโรกาสังลาพันตุมาทาสะปุญญา ภาเวนะ มาโลกาสัง ลาพันตุมา อายัญจะโคดาคินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตา เท คารตังอิตายาสาทานาโสอุปกปติโส ยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโต เป ตานาปุชาจักตาอุราลาบารัญจะเภคุนามนุปรินังดวงเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปะกันเต สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะเชนะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตดุนนิมิตาสัพเพเตอวมัง วินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก ตะโกยสวัฏโกภรวัฏโก วนวัฏ สุขวัฏโกโหตุสัพพดาทุกขโรคปยาเวระโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอัน ยาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิทานังลาภัง เทภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโน วุเทจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิเอภ วันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ ชยันโต โพธิยามุเรสกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัน ปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตัวปะมวดติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภะตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจัสยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินัง นานิกาตวานรพันตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวะนวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกเสเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคาปันโตปะมวดติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภะตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจัสเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจา ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมะปณิเทเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสกยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกเสเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอัปปะตัวปะโมดปิสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยธาพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรวันตะเพ ปทาคิ เน สา ธุ
ครับพิธีถวายครับต้นผ้าป่าก็ได้เสร็จลงเรียบร้อยนะครับเนาะครับผมยอดครับ ยอดผ้าป่าวัดสานุศาสตร์วรารามครับก็ได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สานุบลครับสานุบล
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วัดสานุบลวราราม
สังฆังนามามิ
สาธุสาธุ ครับผมได้ครับได้ยอดผ้าป่าครับ วันนี้วันที่ห้าครับห้ามิถุนายน
ผิวมาบอส ผิวมายามใดบ่อยากเห็นผิว
ครับ ครับค่าเนี่ยงัวพอหำไว้แล้วเจ็ดเก้าศูนย์ ครับ หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าเจ็ดเก้าศูนย์
อย่างเฮ็ดคลิปอยู่
หัวควรนั่นไอ้ค่าเนื้องัวเนื้องัวพอหำเจ็ดเก้าศูนย์
ถ่ายรูปมันมาถ่ายทางนี้เลย
ครับ
ถ่ายทางหน้า
ครับเป็นครับบรรยากาศหลังถวายครับต้นผ้าป่าครับทั้งสานุบลวนารามครับเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับยอดนะครับเนาะหนึ่ง หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ครับหนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดครับอาจจะเอาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับก็เอาไปหยิบไปหาไว้ครับผู้บอกว่าครับเก้าศูนย์มันมา สุดสุดก่อนมันออกศูนย์เก้างวดนี้ออกเก้าศูนย์มันยังสิออกบ่ได้ยิ้มว่าซั่นว่า ครับผมอาจจะลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับผม แต่ว่าเนี่ยครับงวดเมื่อกี้มันออกอ่าล่างใช่บ่ครับงวดนี้ว่าเนี่ยครับเก้าศูนย์อาจจะมาบนนะครับเด้อครับกลับไปหยิบไปหา ครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผม